เหมืองแม่เมาะเป็นเหมืองลิกไนต์แบบเปิดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีภารกิจในการผลิตและส่งถ่านปีละ สิบสามถึงสิบห้า ล้านตัน ให้กับโรงไฟฟ้าแม่เมาะ เพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า กำลังผลิตติดตั้ง สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เมกะวัตต์ คิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตไฟฟ้าทั้งหมดของประเทศไทย สำหรับใช้ในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงผลิตหินปูนปีละ หนึ่งจุดสาม ล้านตันเพื่อใช้ในกระบวนการกำจัดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ของโรงไฟฟ้าแม่เมาะด้วย โดยการจะขุดถ่านหินนำมาใช้งานได้นั้น ต้องผ่านกระบวนการเปิดหน้าดินก่อน แต่ละปีจะต้องขุดดินเฉลี่ย หนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรแน่น ซึ่งดำเนินการโดยบริษัทผู้รับจ้าง และมีวิศวกรเหมืองแร่ของกฟผ.เป็นผู้ควบคุมการดำเนินงาน ตลอดระยะเวลาการดำเนินงานที่ผ่านมาได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม ครอบคลุม ห้า ด้าน ทั้งฝุ่น กลิ่น เสียง คุณภาพน้ำ และแรงสั่นสะเทือน ตามเงื่อนไขแนบท้ายรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ อย่างเคร่งครัด พร้อมทั้งนำระบบมาตรฐานการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง สองพันสิบห้า มาใช้บริหารจัดการ จนได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ อย่างต่อเนื่อง เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนพื้นที่โดยรอบ และสามารถอยู่ร่วมกันกับชุมชนได้อย่างยั่งยืน และตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบัน ได้รับรางวัลการันตีผลการดำเนินงาน ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม และความรับผิดชอบต่อสังคม ชุมชน ทั้งในระดับประเทศ และระดับนานาชาติ
สำหรับรางวัลต่างๆที่เรารับมานะครับ นอกจากจะเป็นการบอกถึงความมุ่งมั่นในสิ่งที่เราตั้งใจทำให้กับทางด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่าให้กับชุมชนแล้วเนี่ยเราก็จะมองดูว่ารางวัลที่เรารับมาก็เป็นความภาคภูมิใจของเราว่าในสิ่งที่เราได้ทำมาเนี่ยได้รับการยอมรับในเชิงสากล รางวัลต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานด้าน อี ไอ เอ Monitoring Award นะครับ ในด้าน Green Mining หรือว่า ซี เอส อาร์ ดี พี ไอ เอ็ม Thailand Co Award และ ASEAN Co Award อันนี้ก็จะมองให้เห็นว่าเป็นรางวัลที่เราแสดงถึงความมุ่งมั่นในสิ่งที่เราตั้งใจที่เราจะทำทำเหมืองขึ้นมาโดยไม่ให้มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและก็อยู่ร่วมกับชุมชนอย่างยั่งยืน
อ๋อครับหน้างานสัญญาณระเบิดครับหน้างานลูก
สำหรับกระบวนการเปิดหน้าดินและการผลิตหินปูน แบ่งการทำงานออกเป็นสองส่วน คือเหมืองลิกไนต์และเหมืองหินปูน ควบคุมตามหลักวิชาการแผนผังโครงการที่กำหนด พร้อมควบคุมน้ำหนักวัตถุระเบิดตามมาตรการ อี ไอ เอ โดยเหมืองลิกไนต์ใช้ปริมาณวัตถุระเบิดไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อจังหวะถ่วง ระเบิดในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา และเหมืองหินปูนใช้วัตถุระเบิดไม่เกิน ห้าสิบ กิโลกรัมต่อจังหวะถ่วง ระเบิดวันละหนึ่งครั้ง ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา หรือ สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ตลอดการทำงานจะมีมาตรการตรวจวัดแรงสั่นสะเทือน ซึ่งได้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด มีสถานีตรวจวัดทั้งแบบถาวรตาม อี ไอ เอ และแบบชั่วคราว ใช้เฝ้าระวังควบคุมการดำเนินงานภายในของกฟผ.รวมจำนวนทั้งสิ้น สิบ จุด ซึ่งจากการตรวจวัดค่าแรงสั่นสะเทือนรอบพื้นที่เหมืองที่ผ่านมา ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบค่าแรงสั่นสะเทือนไม่เกิน สาม มิลลิเมตรต่อวินาที ซึ่งดีกว่าค่ามาตรฐานที่กฎหมายกำหนดที่ ห้า มิลลิเมตรต่อวินาที ตามประกาศคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ฉบับที่ สามสิบเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรื่องกำหนดมาตรฐานความสั่นสะเทือน เพื่อป้องกันผลกระทบต่ออาคาร อาคารประเภทสอง เป็นสิ่งยืนยันได้ว่า กฟผ.แม่เมาะ ดูแลสิ่งแวดล้อมและชุมชนรอบข้าง สอดคล้องตามมาตรฐาน
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จุดระเบิดครับ
ในส่วนของเบื้องต้นเราควบคุมโดยใช้ค่าแรงสั่นที่เรา ควบคุม เป็นตัวกำหนดนะครับแล้วเราก็ออกแบบเรียกว่าออกแบบ Max Charge per Delay นะครับ เป็นตัวใช้ในการควบคุมการทำงานของผู้รับจ้าง นะครับผมซึ่งเราก็ใช้ตัวนี้เป็นมาตรฐานในส่วนการทำงานมาตั้งแต่ในอดีตละครับผม ในแต่ละพื้นที่ก็จะใช้ในส่วนของวัตถุระเบิด ต่างกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อควบคุมในส่วนของแรงสั่นไม่ให้เกินเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กฟผ.แม่เมาะ ให้ความสำคัญกับการเฝ้าระวัง และควบคุมแรงสั่นสะเทือนจากการทำเหมือง ทั้งยังได้รับการตรวจสอบจากหน่วยงานที่กำกับดูแล และชุมชนโดยรอบเสมอมา ทั้งสำนักงานอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เขตสาม เชียงใหม่ ตรวจวัดปีละครั้ง ทั้งเหมืองลิกไนต์บริเวณวัดห้วยคิง และเหมืองหินปูน บริเวณภาพเขียนสีดอยผาตูบ รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ขณะที่ผลการดำเนินการตรวจวัดด้านสิ่งแวดล้อมในด้านต่างๆ ก็ได้สื่อสารข้อมูลกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง ในหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดแสดงผลตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมจำนวน สิบสอง แห่ง อัปเดตข้อมูลเป็นประจำสัปดาห์ละ สาม วัน ทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ โดยตัวแทนชุมชนจาก สิบห้า หมู่บ้านในพื้นที่ สี่ ตำบล ตามโครงการการมีส่วนร่วมของชุมชนในการตรวจวัดด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งได้ดำเนินการต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รวมถึงเว็บไซต์การจัดการสิ่งแวดล้อม กฟผ.แม่เมาะ ที่ได้รวบรวมข้อมูล รายงานคุณภาพสิ่งแวดล้อม การมีส่วนร่วมของชุมชน กองทุนต่างๆ มาตรการด้านสิ่งแวดล้อม และช่องทางรับเรื่องร้องเรียน นอกจากนี้ยังได้จัดตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนเหมืองแม่เมาะ เพื่อตอบสนอง และแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที และมีประสิทธิภาพ
ช่องทางการร้องเรียนมายังเหมืองแม่เมาะนะครับ มายังศูนย์รับเรื่องร้องเรียนของเรานะครับ สี่ช่องทางนะครับ ช่องทางที่หนึ่ง คือการโทรมายังศูนย์ร้องเรียนโดยตรงนะครับ ผ่านหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สอง ห้า สี่ หนึ่ง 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 นะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่องทางที่สอง ก็คือการไปรษณีย์นะครับ ส่งเรื่องร้องเรียนไปยังที่ศูนย์ร้องเรียนของกฟผ.เหมืองแม่เมาะนะครับ ที่อยู่ก็ แปดศูนย์หนึ่ง หมู่ หก นะครับ ตำบลแม่เมาะ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปางนะครับ ห้าสองสองสองศูนย์ นะครับ ช่องทางที่สาม ที่สามารถร้องเรียนได้นะครับ ก็คือตัวแทนชุมชนด้านสิ่งแวดล้อมของเรานะครับ ช่องทางที่สี่ ก็คือผ่านเว็บไซต์นะครับ การจัดการสิ่งแวดล้อมกฟผ.แม่เมาะ หรือเว็บไซต์ ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนเหมืองแม่เมาะโดยตรง
กฟผ.แม่เมาะตระหนักและให้ความสำคัญกับชุมชนเสมอมา ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเคร่งครัด เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของชุมชน และเพื่อการอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืนอีกด้วย